ผักอีตู่ ผักคุณแมงลัก งามๆเลย แมงลัก แมงลัก งามๆเลยจ้า ขอบคุณแมงลักนะคะ คุณแมงลัก คุณแมงลัก เก็บเอามาใส่แกง ใส่แกงเห็ด งามงาม คุณแมงลัก งามมากเลยเนี่ย ได้มากำใหญ่ๆเลย กำใหญ่ๆ เอามาใส่แกงเห็ดเนาะ <laughs> มาใส่แกงเห็ดกินหอมๆ แซ่บๆเลยค่ะนี่ ถ้าไม่ใส่อันนี้มันก็ไม่อร่อย ต้องใส่อันนี้มันถึงจะอร่อย